เคยสงสัยกันไหมว่าแก้วหรือขวดแก้วที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทำมาจากทรายอะไร พวกโรงงานใช้ทรายอะไรกันนะ ทรายจากทะเลหรือเปล่า หรือว่าเป็นทรายที่ใช้สำหรับงานก่อสร้าง จริงๆ แล้วทรายที่เอามาทำแก้วหรือขวดแก้วนั้น ส่วนใหญ่มาจากทรายซิลิก้า โดยแหล่งทรายนี้จะต้องมีความบริสุทธิ์สูง และปริมาณซิลิก้าสูงมาก ซึ่งเหมาะกับการหลอมเพื่อผลิตแก้ว แล้วโรงงานเอาทรายซิลิก้ามาจากไหน โรงงานมักขุดจากเหมืองทรายซิลิก้า ซึ่งมีอยู่หลายประเทศ เช่น จีน อเมริกา อินเดีย เวียดนาม สำหรับประเทศไทยจะมีอยู่ที่จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสระบุรี เมื่อได้ทรายซิลิก้ามาแล้ว จะต้องล้างสิ่งสกปรกและแร่ธาตุอื่นออก เช่น เหล็กหรือดินเหนียว เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้แก้วเปลี่ยนสีหรือคุณภาพลดลง เมื่อได้ทรายซิลิก้าที่สะอาดมาแล้ว จะต้องนำมาเผาด้วยอุณหภูมิสูงกว่า 1,700 องศา จนกลายเป็นของเหลว แล้วขึ้นรูปเป็นแก้ว หรือขวดแก้วตามต้องการ